เจ็บทำใจเหลือเกิน ถูกสาวเข้าเมินไปมีแฟนใหม่ เรียนด้วยกันที่มหาลัย ราชภัฏบุรีรัมย์
ขณะนี้เรากำลังเข้าสู่สนามมวยลุมพินี
เขาหน้าตา
สนามบอลไอโมบายโอ
โอ้สนามบอลไอโมบายอ้าว
้เอว เอาทุกงาน ทุกเม็ด
ตอนนี้
มันมวยตรงไหนนะ
<laughs> สนามเราไม่ค่อยมีมวย สนามอื่นมีมวยอยู่ อ้าวโอเค
คือ
โอ้นี่นี่สนาม
ข้างหน้าข้างหน้านี้อนาคต
ฟอร์มูล่าวัน
ครับจะเป็นฟอร์มูล่าวันครับอนาคต
อ่ะ อ๋อ
ก็คือตรงนี้จะเป็นสนามไอโมบายแล้วก็ข้างหน้านี้ครับตรงข้างหน้านะครับท่านผู้ชมครับก็อนาคตเนี่ยครับเขาขึ้นป้ายแล้วครับ
อืม อืม อ๋อ อ่ะ
inkjet ใหญ่ๆเลยอนาคตเป็นสนามแข่งฟอร์มูล่าวันแล้วก็
โอ้
มอไซค์คันใหญ่ๆครับก็อนาคตตอนนี้เขากำลังวางแผนโครงสร้างจัดทำอยู่ครับก็อีกไม่นานบุรีรัมย์ก็จะมีสนามแข่งที่มาตรฐานระดับโลกเลยทีเดียวนะครับ
อืม อืม
ก็ดีใจแทน กับดีใจกับชาวบุรีรัมย์ด้วยนะครับที่ได้มีสนามอย่างนี้เกิดขึ้นในจังหวัดของตัวเองนะครับ
ครับ ขอบคุณการไฟฟ้าแห่งประเทศไทยนะฮะ
โอ้ย
อ่ะถ้าไม่มี
ผู้สื่อข่าว
ถ้าไม่มีการไฟฟ้าก็ไม่มีบุรีรัมย์อยู่ในวันนี้
อ๋อเขาเขาเอาคืนแล้ว
เขาเทคโอเวอร์มาจากการ <laughs>
ขอบคุณไปยังอ่าน้ำประปาครับ
อยากจับไปเรียนที่
คนละเรื่องนะครับก็
ว่ากันไป
ราชภัฏ เหมือนอย่างเขาบ้าง เอกดน